มาหาหน่อไม้นำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง หาก็ได้สองตะปูดน้อยๆเนาะ
ก็เพิ่นอยากให้ บ่อยากให้งัวให้ควายเข้าหั้นแหละเนาะ เพิ่นจั่งขังจั่งบังเนาะ
เห็ดปวกพี่น้อง
ลงทุนซื้อ
โอ้ เห็ดปวก
มาเนาะ มาขังมาบัง
มาเบิ่งดูนี่ หาหน่อไม้พ้อเห็ดปวกพี่น้อง ลงมา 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 หากันได้หน่อไม้สองตะปูดเนาะทุกคน พ้อเห็ดปวกพี่น้อง นี่ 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 มาเบิ่งใกล้ๆนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ในกล้อง
เห็น
จักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดอก โอ้ย พ้อหลายๆนะป้าเทวดา นี่เห็นบ่ทุกคน นี่ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ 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 ฮาโต ดอกกำลังงามเลยอะ ขอให้มันหมานเด้อมื้อนี้ ได้ทั้งหน่อไม้ ได้ทั้งเห็ดปวกเด้อพี่น้อง นี่ จักดอกเด้ เหลือตาเขาเอาบ่จักนี่นะ ได้แกงใส่กันกับหน่อไม้แล้ว คันว่าได้หลายก็บ่แกงใส่เด้อหน่อไม้ มันคาอันนั้น นี่ ดอกงามเด้อดอก มันคาอันนี้ ฮากหน่อไม้ มันคือแข็งแท้ นี่พ่อแม่พี่น้อง ได้หกดอกน้อยเนาะ เดี๋ยวสิพาไปหาเบิ่งอีก ระวังอันน่ะ ซ้ำมันหักเด้อค่ะ พ้ออีกแล้วทุกคนนี่ ใกล้ๆกันเลยเนาะ ทีนี้เฮาเอาอยู่ลุ่ม มาบัดนี้มันพ้นอยู่ในนี่เด้อบัดนี้ นี่ โอ้ย หมานอยู่เด้อ นี่ โอ้ย มันกำลังขึ้นทุกคน สับเอาตัวนี้ก่อนเนาะ บางคนเขาไปเยื้องเอา น้อยส่ำเล็กในนี่ เขาก็บ่ได้จ่งไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ถือว่าใหญ่เติบแล้วนี่เนาะ
เฮาบ่ต้องยง
โอ้ย น้อยกว่านี้เขายังไง่เอา
หมายถึงเฮานี่บ่ต้องยง
เฮานี่สิไปจ่งให้มันใหญ่มันบานกว่านี้บ่ได้ทันขี้เขา โอ้ย หักซ้ำตัวนี้สิได้เด้ โอ้ย เนาะ ดินที่แข็งแท้ นี่ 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 แม่นบ่ บ่แม่นเนาะพี่ ยับกล้องมาใกล้ๆ นี่ ลูบเอาตามขี้ดินน้อยแฮงอันนี้เด้ บ่หาเบิ่งดีนี่บ่ได้เห็นได๋ มันน้อยแฮงอีหลี เห็นแต่ปลายผลิต บ่ระวังบ่ได้ มันหัก มันน้อย เห็นบ่ฮะ หักเลยเด้ มันน้อย บ่ระวังบ่ได้ ใช่ไหม ลูบเอาตามขี้ดิน พ่อบ้านก็ประกาศสัตว์เลี้ยงอยู่เนาะ สองดอกอันนี้ สองดอกสามดอก มันน้อย เห็นแต่หัวปลาลิดอยู่ ต้องเอามือลูบเอาเนาะ หาต่อไปอีกทุกคน ยุงก็ตอมวีวี เลาะมาไกลเติบเลยทุกคนเอ้ย ยังบ่ได้อยู่เนาะ เห็ดก็ได้กำเดียวแต่ตอนนั้นพุ้นแหละ หน่อไม้ก็บ่ค่อยมี บ่ค่อยเห็น หาเห็ดก็บ่เห็น หาหน่อไม้ก็บ่ได้ โอ้ย ตายแล้ว เลาะมาจนบักไกลๆ หนึ่งอะ แนมเบิ่งเห็ดก็ได้แต่หมู่เดียวเนาะ เดียวหั้นเนาะ เหลือปลาเขาเอา โอ้ย ฮ้อน สะบงบ่จักมันตก เลาะลงมาจนฮอดขึ้นใต้เนาะ จนฮอดกอหน่อไม้กะสะแล้ว บ่วิดกอหน่อไม้ไผ่แล้ว ดินชุ่มอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยเห็น เห็ดกะบ่ค่อยมีทุกคน ได้น้อยเดียวแต่พุ้นแหละ ลมสิจมเด้อ จนฮอดกอหน่อไม้กะสะว่าเด้ คันบ่อนใดดินชุ่มก็เห็นโลดตะกดขึ้นน้อยๆ ดินชุ่มๆ ออก ตะกดบ่ได้ใหญ่ดอก ตะกดน้อยๆ หนึ่งหักขาว
โอ้ ติโต้
ยัง
ป้าในมือเฮา เฮาตีบ่ได้ซื่อๆ อ่ะ สะแพน บ่ได้นะ มัน
นี่ หน่อไม้กะสะอันนี้นะ
นี่
อันสองอันเป็นหน่อไม้ไผ่เนาะ โอ้ย หน่อไม้ทับเห็ดปวก หมุนไปเลย เห็ดปวกแฮงน้อย ถ้าเบิ่งถ้าชมพี่น้องว่าสิได้ส่ำใดเนาะ ได้พอแกงอยู่บ่เนาะ ถือเอามีด เพราะว่ามันสิทับเห็ดปวก หน่อไม้ไผ่อันนี้ค่ะ โอ้ย หน่อไม้ขาวๆ นี่หน่อไม้กะสะเนาะ ไปหาต่อทุกคน ถ้าลุ้น ถ้าลุ้น แล้วก็เดียวสามตะปดเนาะ หน่อไม้ไผ่บ่หรือหน่อไม้หยัง เบิ่งกอคือกอหน่อไม้อันกะสะ แต่เบิ่งยอดคือว่า คือหน่อไม้ไผ่ วิ สับอะไร อุ้ย สับปลายขาวมัน มีอีกอันหนึ่งทุกคน กอเดียวสี่อัน เดี๋ยวสิสับให้เบิ่งเนาะ สับปลายตัวนี้เอียดโลด ถูกไม่ใช่เลย อ้าวโต หามาแต่เฮิงเพื่อสิพ้อ คันพ้อมีแต่แบบนี้ก็เมือแต่เฮิงแล้วป่ะ อ้าโต สับปลายมัน ปลายบักขาวๆ หนึ่ง ฮ้อน ยุงก็หลายหลาย ໂອ້ຍ ແຂງໂພດ. ອຶບ ສຽມຫັກນີ້ງານເຂົ້າແລ້ວໄງ. ນີ້ ສັບປາຍເພິ່ນນີ້ເນາະ. ອ່ະ ກອງໄວ້ຫັ້ນລະ. ຂາອັນນີ້ມັນສັບຍາກ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຊິໄດ້ຫາກິນງ່າຍ ບໍ່ໄດ້ງ່າຍເດ້.
ຍຸງນະກະໂຕຫັ້ນນີ້ລ້ານໂຕແລ້ວມັ້ງ.
ຄັນມັນຈັບມືກະຊິລົບໄປກ່ອນ. ນີ້ ຈັບເບິ່ງເດີ. ອັນທີສອງເນາະ ອັນທີສາມໂຕນີ້.
ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ວ່ະ.
ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ.
ເມື່ອນີ້ຍັງບໍ່ທັນກິນເຂົ້າຊະໄດ້.
ຫິວເຂົ້າ.
ຫິວເຂົ້າ.
ຫິວເຂົ້າກໍພໍແລ້ວ.
ແຕ່ບໍ່ມີແນວກິນ.
ໄມ້ດີດຕາເດ້.
ບໍ່ໄດ້ມີແນວກິນອີ່ຫຼີເດ້.
ກິນແກງເຫັດເຜາະເດ້ກູ.
ບໍ່ ບໍ່ຢາກ.
ອ້າ ສຽມຕະເຫຼີນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຽມຕະເຫຼີນໄດ້ແຕ່ປາຍ. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເດ້ ເບິ່ງ ໄດ້ແຕ່ປາຍ.
ສຽວ
ຄວາມຈິງມັນໃຫຍ່ເດ້ນີ້ນະ. ສັບຕະເຫຼີນໄດ້ແຕ່ປາຍ ຂະແລັດຢູ່. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເດ້.
ກູຈິລະ
ສຽມຂັດໄມ້ ສັບຈຸບເຮັດຕະເຫຼີນ.
ໃຊ່ນະ
ເອົາຕົວທີສາມໄປນີ້.
ຕົວທີສາມ.
ເສຍດາຍໂຕກິນນີ້ເດ້ ອັນບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ສຽມຕະເຫຼີນໃຫຍ່ກວ່າໂຕນີ້ອີກ. ສຽມມັນຂັດກັບໄມ້ ມັນຕະເຫຼີນໂລດ ໄດ້ແຕ່ປາຍຂະແລັດຢູ່. ໂອ້ຍ ປາຍແບບສະເລ່ຍສະເລ່ຍຫັ້ນນະ. ຄັນປາຍແບບສື່ຕັດໄປຊີ້ກໍເລີຍ ອັນນີ້ມັນສະເລ່ຍມາພີ້ ຄືໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ເນາະ ເບິ່ງຊີ້ ມັນເປັນກໍໜໍ່ໄມ້ກະສະອະ. ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຍອດນີ້ ປາດໂທ້ ອ່ອນໆເລີຍໄດ໋ນີ້ໄດ໋ ເບິ່ງຊິສັບໃຫ້ເບິ່ງ. ໂອ້ ສັບບັກໄກໆໜຶ່ງຍັງຄັກ ສ່ຳນີ້ຍັງອ່ອນ ສ່ຳນີ້ ນີ້ ປາດໂທ້ ຄັກອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ເປັນໜໍ່ໄມ້ກະສະເນາະ ໃຫຍ່ສຸດຂອງໜໍ່ໄມ້ກະສະແລ້ວນີ້. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ໂຕນີ້ກະຄັກໄດ໋ ນີ້ ຂາວໆ ກໍດຽວກັນເນາະ. ປາດໂທ້ งัดทั้งงัด
เท่าใด หน้าจะแอน <laughs> คิดแล้วหน้าบาดเลย
นี่ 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 ขาวอันนี้ ขาว
ใส่
ตอนนี้เฮาก็สิได้เลาะเมือแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้หลายเติบเนาะ มาเบิ่งดู เอาตามมา นี่ทุกคน จนบ่แนมบ่เห็นเนาะ เห็ดปวก เห็ดปวกกำเดียวกับอันหน่อไม้ทับหมดแล้วเนาะนี่
เห็ดอยู่ไสนะสาวแพน
เห็นยุงกินหน้าแดงเบิด เลาะเมือก่อนบัดนี้
แดงปึ้นออก
อยู่ บ่เห็นหยังนำหมู่ คุ้มเมืออย่างเดียว อ้าว พายเอา
คนขี้ขลาด
หิวข้าว คนว่าไผก็หิวคือกันแล้วเนาะ แนวสายแล้ว 7-8 โมง ไผก็หิวคือกัน ข้อยก็หิวคือกัน หิวทั้งน้ำ หิวทั้งข้าว อันนี้เลาะมา
หิวนอน
คุ้มใต้เนาะ ใต้สุด เพิ่นยังบ่ทันได้ไถนาเนาะนี่ ยังเป็นแบบว่าดินธรรมชาติอยู่
ธรรมชาติ
ไถหุดไถหอยนะ แนมมึง ฝนบ่ตกหลายมื้อ น้ำก็แห้งไปแล้วเนาะ
เวียว
นาเขาเจ้าเพียงอีหลีได้บ่แม่ เพียง หญ้าก็บ่ได้มี นาเฮานี่
ยังไงสิเป็น
มีอยู่แต่เป็นหญ้าน้อยๆ แบบว่าเฮาไถแล้วมันก็ตายหั่นเด้ นา
มันจะคือนาเฮา
มีกกเฟิน กกน้ำประดงอหย่างนี้ค่ะ คันนาก็แป้นแป้น
ไปคือนาเฮาบ่หกก็ผีแหละ ทั้งน้ำปลาดอกปลาดง มดแดงดอกมดแดงดิน
เฮาเลาะเลยที่โคน
เลาะแล้วปั๊ดติ๊ด เลาะแล้ว ยังบ่เชื่อเฮาอีก
บางโตที่บ่ทันได้เลาะ เข้าไปส่องๆ เบิ่งก่อนทุกคนเลย เลาะคนหวดเมือแล้ว เริ่มเลาะเลาะส่องมันก็คือ โอ้ย กระบ้องกระลายเนาะ
เห็นกระบงบ่ได้ ฮ้องเข้าเบิดป่า
เอ้ย เกิดท่าน้ำ
อ้าย เกิบเฮาลุไปแล้วนะ
กระปุก สิต้มให้หมูกิน
คนก็กิน
คันคอ
กระปกกระปุก
อย่างนี้
โตยังดีมาแซว
ให้แต่มันบ่แดดเนาะ
แดดยังแห้งตาตั้งแต่ แห้งตาตั้งแต่ 6 โมง
ปอกหน่อไม้พี่น้อง แหนงมัน เมื่อย เหือแต่เหือแตน แหนงน้อยๆ ก็เอาได้นี่ นี่ทุกคน ได้หลายเติบอยู่ได้
ยังบ่ได้เห็นหยังเลย
เมื่อยเด้ เอ้ย นั่งก่อน หญ้ากำลังเกิด มันเขียวๆ ไคแต่มันบ่แดดได้มื้อนี้ เป็นบรรยากาศแบบว่าครึ้มๆ เนาะ คันมันแดดนี่ป้าคือสิเมื่อยคัก บ่แดดแต่ว่าเอ้าเห็ดหั้นแหละเนาะ เอ้าเห็ดปวก เห็ดอันเพาะหั้นแหละออก เห็ดปวกหั้นแหละ ข้อยก็ยังได้อยู่ หัด <laughs> หน่อไม้ถมหมดแล้ว เห็ดเผาะนะออกก่อนหมู่ เห็ดเผาะออกหลายเนาะปีนี้เนาะ เห็ดเผาะหนังเด้อ เห็ดเผาะหนังนี่แซ่บได้ มันปอกง่าย มันล้างง่าย แล้วก็มันอันกินแซ่บกว่าเห็ดเผาะผายเนาะ เห็ดเผาะผายมันดอกน้อย แล้วก็ล้างยาก คนอื่นไปหาเห็ด ข้อยมาหาหน่อไม้ คนฉลาดเนาะ ขมวดหาเห็ด เฮาก็มาหาหน่อไม้ หาก็พอได้อยู่ได้ ได้กว่าสะพอนกับแม่น้องแพรวหามื้อนั้นอีก เพิ่นมาหามื้อฝนตก ฝนตกคืนนี่มาหาปั๊บโลด มันบ่มีติเนาะ แบบว่ามันชุ่มคือกันหมดเลย แล้วเฮาบ่ฮู้จุดหน่อไม้ออก เฮาหาแบบฝนบ่ตกจังซี้นะ มันสิเป็นแบบเป็นน้ำเปียกๆ เป็นชุ่มหมอกชุ่มหยังหั้นเดะ แล้วเฮาก็เซาะเบิ่งแล้วก็ โอ้ย เจอหน่อไม้ ใหญ่หรือน้อยก็ต้องเป็นหน่อไม้ คันว่ามันเป็นจุดแบบเปียกๆ
เบิ่งสะแพนหั้นนะ
เป็นหมอกหั้นนะ
บ่เหมาะสมจากการมาหาเห็ดเลย เบิ่งเล็บสีชมพูจ้ำๆ
หน่อไม้เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้ประมาณนี้แหละทุกคน เฮาก็สิได้เลาะเมือก่อนเนาะ ยังบ่ได้สุกแต่ส้มเนาะ หมากข้อดกอีหลีนี่
เฮาฮู้แล้วต้นมันอยู่ไส มันเสียดเฮา
โอ้ย สิไปทันขุมใต้ นี่มันกกอยู่ขุมใต้นะจ๊ะ แกะเบิ่งดู
โอเค แกะเบิ่งดู
กกมันอยู่ขุมใต้ ต่ำๆ ไอ้สิเซ็ตขุมใต้นะ เฮาผัดสิกล้ามาเอานะ กกหมากข้อหมากดกอยู่ปีนี้ เด้ เหลืองอยู่ได้ เอาดูจากผัวไปจ้ำเกลือกิน
เล็บดำๆ
กกนี่ใหญ่ ผู้แพ้เอาผัวนะ เถิงบ่ เถิงบ่ฮะ ผัวเดียวนะพอเลย
นะ
เออ เถิงบ่ มันเบิ่งคือสิหักง่ายอยู่
ว้า ขนาดยังบ่ทันสุกกะเบิ่ง
ขนาดยังบ่สุกกะคนกินแล้วบ่ นี่ซะนะ เขาบ้วนในมันเนาะ เฮาก็กินแบบนี้แหละ นี่กินบ้วนในนี่แหละ
กินบ่บ้วนในสิเฮ็ดนะ
กินบ่บ้วนในพอดีขี้บ่ออก
นี่
โอ้ย มันเหี่ยวแล้วนี่ อี ส้มเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง บิดออก ใบมันบิดออก
จะเป็นมะคาคอ
นวลมันยังบ่หลาย นวลมันยังบ่หนา แล้วบ่อยากกลืนมันนะ ต้องบ้วนกินแบบคือเขาบ้วนนี่แหละนี่ บิดใบมันออกใส่กระต่า หมากข้อหากะเหลืองหน่อยหนึ่งก็พากันกินละ ดกอีหลีเนาะ กกนี่เนาะ ส่ำเขาสิกินเบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง ไผเนี่ยเคยกิน ສ່ຳເຂົາຊິກິນ.
สุดยอดของเขา
ນີ້
อร่อย
ຄັນມັນສຸກນີ້ຊົ່ວກິນ ໂອ້ຍ ແຊບ. ອັນນີ້ຫັ້ນມັນຍັງບໍ່ສຸກ ອັນນີ້ມັນຫາກະເຫຼືອງໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ. ປ້າ ດົກອີ່ຫຼີໄດ໋ນີ້ ສະອອນເດ້. ໝາກຄໍ້ດົກເດີປີນີ້ເດີ ແຕ່ເຫັດປວກບໍ່ດົກເນາະ. ເບິ່ງ ເອົາໄປຈ້ຳເກືອກິນ. ໄປ ໄປ ເຂົ້າເມືອທາງບ້ານເດ້ມື້ນີ້ ຜ່າກາງບ້ານເລີຍ ອາຍຄົນຢູ່.
นั่นดอกอะไรเนี่ย
ຜ່າກາງບ້ານເນາະ ອັນນີ້ຊິເປັນໝູ່ບ້ານຫ້ວຍຍາງ ເປັນຄຸ້ມໃຕ້ ຄຸ້ມໃຕ້ສຸດຂອງໝູ່ບ້ານ ສຸດບ້ານຫັ້ນແຫຼະ ເວົ້າງ່າຍກໍໄດ້.
จุดที่สุดของหมู่บ้าน
ຢູ່ບ້ານ ຢູ່ເຮືອນເຮົາພັດເໜືອສຸດ ສຸດເໜືອສຸດ ສຸດທາງອອກໄປທາງໃຫຍ່. ອັນນີ້ພັດໃນສຸດ ລຸ່ມສຸດເດ້. ໄພສານໄປຫາພຽງເດ້ ເດັກນ້ອຍ. ມາຮອດເຮືອນແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະມາແກງເຫັດອັນປວກໜ້ອຍໜຶ່ງທີ່ເຮົາຫາມາໃສ່ກັບອັນເຫັດເຜາະໜັງທີ່ແມ່ນ້ອງແພວເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ແຕ່ນາມື້ວານນີ້ເນາະ. ເອົາມາໃຫ້ແຕ່ມື້ຄືນນີ້ ມື້ວານນີ້ພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ໄດ້ແກງກິນ ເພາະວ່າກິນເຂົ້າແລງແລ້ວວານນີ້. ເຫັດປວກໜ້ອຍໜຶ່ງກໍມາແກງໃສ່ກັນກັບເຫັດເຜາະເນາະ ພໍດີກິນອີ່ມຄົນດຽວ. ມາ ມາພີ່ນ້ອງກິນເຂົ້ານຳກັນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນໜໍ່ໄມ້ທີ່ເຮົາຊິລ້າງໄວ້ຕົ້ມເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍກໍຊິເປັນແຕ່ໜໍ່ໄມ້ກະສະເນາະ ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່. ໂອ້ຍ ເຈັບຢູ່ກໍແລ້ວຍັງມາເຈັບຢູ່ໃນນີ້ຢູ່ອັນນີ້. ສ່ວນຫຼາຍໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ອະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫາ ເຮົາຊິຫາແຕ່ໜໍ່ໄມ້ກະສະ. ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ມີບໍ່ກີ່ອັນໜຶ່ງ. ອັນນີ້ຊິເປັນໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ເນາະ ເປັນຕະປົດສັ້ນມັນ. ເຮົາກໍຊິລ້າງ ລ້າງຕົ້ມກິນກັບແຈ່ວໝາກພິກເນາະ. ຕົ້ມກໍນານຈືດແທ້ໄດ໋ນີ້ ເພາະວ່າມັນຂົມໄດ໋ໜໍ່ໄມ້ອັນນີ້ເນາະ. ຫັ້ນດີແຕ່ຍັງມີໂຕຂາວກໍພໍໄດ້ຕົ້ມຢູ່ໄດ໋ທຸກຄົນ. ໄດ້ກິນຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ກັບແຈ່ວໝາກພິກແລ້ວ. ອັນນີ້ຈະເປັນໜໍ່ໄມ້ທີ່ເຮົາຊິຕົ້ມໄວ້ແກງຕອນທ່ຽງເນາະ. ຕອນແກງກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອຍແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ເປັນໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ໃໝ່ ເປັນບ້ອງອັນແໜງອ່ອນໆຂອງມັນເນາະ ປອກອ່ອນໆ ບ້ອງນ້ອຍໆຍາວໆເນາະ. ແກງກິນໂຕນີ້ນະແຊບ ໂຕນີ້ຊິໄວ້ຕົ້ມເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຄລິບໜ້າພົບພໍ້ກັນໃໝ່. ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດອັນແກງໜໍ່ໄມ້ ຫຼືວ່າອັນກິນເຂົ້າໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ຄລິບໜ້າພົບພໍ້ກັນໃໝ່ ສະບາຍດີໄປແລ້ວ.